ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่าง Nanotech ไม้เลยนะครับ จะมาสอนวิธีการปรับตั้งค่าภาพกลับหัวนะครับ กรณีที่เราแขวนบนเพดานนะครับ อันนี้เป็นรุ่น YG ห้าสามศูนย์ นะครับ เราเข้ามาที่นี่ครับตั้งค่านะครับ กดหนึ่งครั้ง แล้วเราก็มาเลื่อนนะครับ ที่หนิงนะครับ ภาษาไทยนะที่อ่านผมไม่ได้ปรับภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ แล้วกดโอเคหนึ่งครั้งนะครับ แล้วกดลูกศรนะครับ ลูกศรที่รีโมทนะครับ นี่ครับ กดตรงนี้กดเลื่อนนะครับ กดเลื่อนให้เขากลับหัวครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาตรงนี้นะครับ กดโอเคหนึ่งครั้ง นี่ครับมาตรงนี้นะครับ เลื่อนเลื่อนให้มันมาเคสเซอร์ตรงนี้นะครับเนี่ยนี่นะครับ แล้วกด กดเลื่อนนี่ครับ กดเลื่อนกลับภาพกลับหัวนะครับ กลับไปครับนี่ครับ กดลูกศรไปครับ นี่นะครับ แต่อันนี้มันอันนี้ให้ดูนะครับ เพราะว่าต้องมาจี้ที่ตัวโปรเจคเตอร์นะครับ กดตรงนี้นะครับ ลูกศรนะครับ เลื่อนไปนะครับ นี่ครับ แค่นี้เองนะครับ อันนี้คือมาแบบเดิมแล้วนะครับ โอเคนะครับ